เช้ามืดพฤศจิกายน กับอากาศที่เริ่มรู้สึกถึงความหนาว เริ่มปกคลุมมายังภาคอีสาน ในวันที่อากาศเริ่มหนาวเย็นลง มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะใช้จักรยานเพื่อออกมาเก็บภาพบรรยากาศ บนท้องฟ้าเริ่มมีแสงสีทอง มันคงเป็นแสงแรกของที่นี่ ฝูงของวิหกเริ่มออกโบยบิน สายตาของมันคงเหลือบมองลงมายังท้องทุ่งที่เต็มไปด้วยรวงข้าวสีเหลืองทอง ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนใจเป็นอย่างมาก เสียงระฆังดังกังวานไปทั่ว เป็นสัญญาณบ่งบอกให้ชาวบ้านเตรียมพร้อมที่จะใส่บาตรทำบุญ คงเป็นที่ชินตาของชนบทที่เส้นทางนั้นจะเต็มไปด้วยโคลน ฝุ่น หิน ด้วยสายหมอกที่มองเห็นจางๆอยู่ในระยะไกล อาจเป็นช่วงเวลาที่ใครหลายๆคนปรารถนาที่จะได้ตื่นเช้าเพื่อมาสูดอากาศที่ดี และปล่อยสายตาทอดยาวออกไป มองไปยังแสงแรกของวันใหม่ ไอของน้ำที่เกิดจากความร้อนและความเย็นมาปะทะกัน ระหว่างน้ำกับอากาศ ทำให้เกิดมีควันหรือไอระเหยขึ้นมา สร้างความแปลกตาและสวยงาม ปราชญ์ผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่า หากเราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง ได้อยู่กับสถานที่ที่เงียบสงบ ธรรมชาติ และทบทวนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายในชีวิต เราจะมีมุมมองที่แปลกและแตกต่างออกไป พร้อมที่จะรับมือและแก้ปัญหาต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามา ตามเส้นทางของถนนสายนี้เราจะพบกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่กับธรรมชาติอย่างเรียบง่าย โอ้โห ออกมาแต่เช้ามืดเลยเนี่ย เป็นไงเข้าท่าไหม อ๋อครับผม การเลือกใช้ชีวิตที่แตกต่างไม่ได้สำคัญที่ว่าจะต้องมีความร่ำรวยหรือมีความหรูหราอะไรมากมาย แต่มันคือความสุขที่แต่ละคนเป็นผู้เลือกและกำหนดเอง ณสันของห้วยแห่งนี้มีถนนอยู่สองข้าง บางถิ่นจะเรียกว่าบึงคลองก็แล้วแต่ภาษาท้องถิ่นของแต่ละภูมิภาคที่มีความแตกต่างกันออกไป ริมถนนนี้จะมีลำห้วยทอดยาวไปจากหมู่บ้านเชื่อมกับหมู่บ้าน ซึ่งแต่แรกเดิมนั้นเป็นคลองสำหรับที่ใช้ผันน้ำส่งน้ำตลอดจนการกักเก็บน้ำ แต่ด้วยพื้นที่ที่มีความเค็มทำให้ปลิงควายหลายๆตัวที่ผมเคยเจอในวัยเด็กมันได้สูญพันธุ์ไปจากที่นี่มานานหลายสิบปี และปัจจุบันน้ำในลำห้วยแห่งนี้ก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรได้เลย เพราะน้ำมีความเค็มและกร่อยทำให้ไม่มีคุณค่า และสามารถเป็นน้ำจืดใช้ในการเพาะปลูกข้าวหรือพืชต่างๆได้ จะมีเพียงสัตว์น้ำบางชนิดปลาบางจำพวก ตลอดจนพืชบางประเภทที่สามารถอยู่กับน้ำเค็มที่นี่ได้ มีชาวบ้านกำลังขี่สวนมาพอดีเลยนะ
ได้ไหม
ตามท้องทุ่งเราจะพบกับเถียงนาซึ่งเป็นที่พัก ในระหว่างการดำนาหรือทำการเกษตรของคนอีสาน ซึ่งจะมีอยู่ให้เห็นโดยทั่วไป สภาพของถนนที่คดโค้งไปตามสันห้วยตามแต่ละพื้นที่ของชาวบ้านที่จัดสรรปันส่วนเพื่อใช้ในการสัญจร เป็นการบ่งบอกถึงการยอมเสียสละเพื่อให้มีที่สาธารณะใช้ในการขนส่งผลิตผลทางการเกษตร ในฤดูการเก็บเกี่ยวที่กำลังจะเข้ามาถึงในอีกไม่กี่วันของต้นเดือนพฤศจิกายน และอาจจะลากยาวไปจนถึงสิ้นปี เราจะได้เห็นร่องรอยของความเป็นชนบท ในฤดูฝนที่ถนนบางเส้นก็จะเต็มไปด้วยโคลนและอาจจะมีรถสัญจรไปมา เป็นหลุมลึกทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เราได้ดูกัน บางช่วงก็มีความขรุขระเป็นอย่างมาก จินตนาการไปซะว่าเรานั่งอยู่บนหลังอูฐท่ามกลางทะเลทรายของรวงข้าว
ฝนต้นหนาว สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มมีหมอกลงมาให้เห็นบ้าง
หลังจากที่ผมได้ขี่รถจักรยานออกมาสักพักหนึ่ง เมื่อร่างกายเกิดการขยับ อากาศที่รู้สึกหนาวในเช้ามืดกับเสื้อผ้าที่หนา กับระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร ทำให้รู้สึกร้อนขึ้นมาในทันที